สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง ออนไลน์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันที่สองของสัปดาห์ในตอนของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นภายในโรงงาน รวมไปถึงเหตุไฟไหม้ที่สร้างโศกนาฏกรรม ผลกระทบ ไม่ว่ากับตัวผู้ที่ทำงานเจ้าของโรงงานรวมไปถึงบุคคลที่มีที่อยู่อาศัยบ้านพักอยู่ระแวกโรงงานเหล่านั้นก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน วันนี้ฝนจะนำทุกท่านย้อนไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติที่มีเหตุการณ์รั่วไหล ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงบริษัทที่ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของประเทศเรานั่นก็คือปตท.นั่นเอง ใครจะเชื่อล่ะคะว่ามันมีเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียอย่างมากนะคะ เมื่อก๊าซที่กำลังขุดเจาะอยู่นั้นนะคะ ที่ถูกลำเลียงผ่านท่อเนี่ยมันมีการรั่วเกิดขึ้น ย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณสัก สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ได้เกิดเหตุก๊าซธรรมชาติรั่วนะคะ จากท่อส่งก๊าซธรรมชาติใต้ดิน แล้วก็ส่งผลให้ก๊าซเหล่านั้นนะคะ ฟุ้งกระจายสู่ชั้นบรรยากาศ และก็เกิดการลุกไหม้ เหตุเกิดใต้แนวเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ฝั่งตรงข้ามวัดเปล่งลาดบำรุง ตำบลเปล่ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งณจุดเกิดเหตุนั้นก็ใกล้โรงเรียนเปล่งวิสุทธาธิบดี แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจภูธรเปล่งนะคะ ริมถนนเทพาราช แล้วก็เส้นลาดกระบังนั่นเอง ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ก็มีกล้องติดหน้ารถยนต์ค่ะ บันทึกวิดีโอไว้ได้ แล้วกล้องนั้นก็ทำให้เราเห็นภาพเปลวไฟลุกโชติช่วงขึ้นมานะคะ สู่ท้องฟ้าสูงกว่าไฟฟ้าแรงสูงซะอีกค่ะ หลังเกิดเหตุราว สองชั่วโมงนะคะ ก็มีเพจข่าวต่างๆนะคะ นั่นก็คือมี Facebook พี ที ที News นะคะ ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ย ก็ได้รายงานว่าปตท.ได้ควบคุมสถานการณ์ก๊าซรั่วไหลและเพลิงไหม้ได้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเร่งช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ตรวจสอบสาเหตุนะคะ ถึงเหตุการณ์ที่ทำให้ท่อเนี่ยรั่วแล้วก็มีการระเบิดมีไฟไหม้เกิดขึ้นนะคะ โดยทางปตท.ก็ชี้แจงนะคะว่าตัวปตท.นั้นได้ดำเนินการตัดแยกระบบบริเวณช่วงท่อที่เกิดการรั่วไหลและแจ้งให้ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทราบต่อมา ปตท.ยืนยันมาตรการตรวจสอบความปลอดภัยท่อส่งก๊าซว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยเน้นความปลอดภัยสูงสุด เป็นสำคัญนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ กลุ่มปฏิบัติการเองก็เคร่งครัดแล้วก็ตรวจสอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมไปถึงก็มีการยืนยันว่าได้มีการทำนุบำรุงรักษาระบบท่อส่งก๊าซเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการส่งก๊าซมากที่สุด แต่แล้วนะคะ พอย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้เกิดเหตุการณ์ท่อรับน้ำมันดิบขนาด สิบหก นิ้วของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ ในครั้งนั้นก็รั่วกลางอ่าวไทย ส่งผลให้น้ำมันดิบปริมาณสักราวๆ ห้าสิบ ตันหรือ ห้าหมื่น ลิตรนะคะ ไหลลงสู่ท้องทะเล กระแสน้ำและลมทะเลเนี่ยพัดคราบของเหลวสีดำเข้าฝั่งบริเวณอ่าวพร้าว เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง เรียกได้ว่าฉาบหน้าชายหาดนะคะ กลายเป็นสีดำเลยทีเดียว เหตุไฟไหม้จากท่อก๊าซรั่วนะคะ ถือว่าเป็นหายนะรุนแรงที่สุดในรอบ แปด ปีของบริษัทเชื้อเพลิงพลังงานของประเทศไทย หากแต่ หากแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงต้นเหตุเนี่ยจากน้ำมันดิบเป็นก๊าซธรรมชาตินั่นเอง วันนี้นะคะ สิบนาทีคดีดังก็ไปรวบรวมบทสัมภาษณ์และก็ผลกระทบต่อผู้คนที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์รั่วของท่อส่งก๊าซธรรมชาติในครั้งนั้นนะคะ ว่ามีการสูญเสียทางด้านชีวิตและทรัพย์สินมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังรายการได้ติดตามรับฟัง คนแรกนะคะ ชื่อคุณยานกวีบุญทัน ซึ่งเป็นครูโรงเรียนเปล่งวิสุทธาธิบดี คุณครูท่านนี้เล่าว่าหลายคนบอกจะย้ายลูกเรียนไปที่อื่นเลยนะคะ เพราะกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้ง โดยวันเกิดเหตุค่ะ คุณครูเล่าว่านักเรียนตอนนั้นกำลังเตะบอลกันอยู่แถวโดมด้านหน้าใกล้กับแนวที่ เอ่อ แนวบ้านที่ถูกไฟไหม้นะคะ ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ เด็กทยอยเดินกลับมาขึ้นเรียน ซึ่งคุณครูแล้วก็นักการเนี่ยในขณะนั้นกำลังซ่อมไฟอยู่ใต้ถุนอาคารเรียน หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงแบบดังตุ้มขึ้นมานะคะ เมื่อเครื่องบินแบบว่า เสียงแรกที่ได้ยินนะคะ นึกว่าเหมือนว่าเครื่องบินตก คุณครูกับนักการภารโรงคนดังกล่าวก็ชะโงกออกไปดูนะคะ ก็คือปฏิกิริยาทั่วไปของคนได้ยินเสียงดังมากๆว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ชะโงกไปทางด้านหลังอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จในตอนนั้นคุณครูเล่าว่าก็มีไฟลุกขึ้นมาจากด้านหลัง มองเห็นไฟสูงท่วมเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ จำไม่ได้ว่าเสียงตุ้มเนี่ยมีกี่ครั้ง แต่ว่าไม่ใช่ครั้งเดียวแน่ๆ ครั้งแรกนะคะ ไฟน่าจะยังไม่ถึงไม่สูงเท่าไหร่ แต่อีกตุ้มหนึ่งคุณครูเล่าว่าไฟสูงมากๆนะคะ ภาพที่เห็นก็คือคนจำนวนมากวิ่งกรูกันออกมาดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปดูภาพจากกล้องที่ติดหน้ารถยนต์นะคะ ก็เผยให้เห็นว่ามีไฟลุกขึ้นมาสูงมาก สูงกว่าไฟฟ้าแรงสูงซะอีก จากภาพที่คุณครูเห็นนะคะว่าไฟลุกขึ้นข้างบน แต่ก่อนนั้นมันยิงออกไปด้านข้างค่ะ ยิงเข้าตัวบ้านนะคะ ก็เลยทำให้บ้านพักระแวกนั้นนะคะ รวมไปถึงโรงพักด้วยนะคะ โดน เอ่อ ผลกระทบนะคะ มีเปลวไฟ มีไฟไหม้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เหตุระเบิดที่ทำให้ทุกคนตกใจ เด็กบางคนกระโดดออกจากห้องทางหน้าต่างนะคะ กระดูกแตกเลยทีเดียวค่ะ ร้องห่มร้องไห้ วิ่งกรูกันมาคุณครูเห็นแค่นั้นก็วิ่งเอาตัวเข้าไปแบบกวาดต้อนเด็กๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กทุกคนเนี่ยเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เรียกได้ว่าสร้างความสะเทือนขวัญ แล้วก็ขวัญหนีทีฝ่อทั้งคุณครูเองรวมไปถึงเด็กๆนักเรียนนะคะทางด้านชาวบ้านเองก็มีคำบอกเล่าด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือคุณถนอมจิตแตงเล็ก เขาบอกว่ามองเห็นไฟขึ้นเป็นสองแฉก แล้วก็มีเสียงฟู่ตลอดเวลาเสียงฟู่ที่ว่าน่าจะเป็นเสียง เอ่อ ที่ก๊าซเนี่ยมันรั่วนั่นเองนะคะ คุณถนอมจิตเล่าว่าบ้านที่ปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงระแวกที่เกิดเหตุเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด หลัง ของคุณถนอมจิตนั้นเป็นหลังที่ สิบเอ็ด อยู่ใกล้โรงเรียนมากที่สุด อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใกล้จะครบ สิบ ปีแล้วในขณะนั้น ซึ่งคุณถนอมจิตนะคะ เป็นแม่ค้าอยู่ในโรงเรียน ตอนเกิดเหตุนั้นกำลังล้างจานอยู่ วันนั้นทำงานวันสุดท้าย เพราะถัดไปก็จะเป็นวันหยุดปิดถังแก๊สอยู่แล้ว อยู่ๆก็ได้ยินเสียงบึ้มขึ้นมา ก็คิดว่ายางระเบิด เพราะแถวนั้นสิบล้อยางระเบิดบ่อยค่ะ พอบึ้มครั้งที่สองมันสะเทือนมาก คิดว่าแผ่นดินไหวก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากตึกเพราะกลัวตึกถล่ม พอวิ่งออกมาก็เห็นแสงสีส้มๆ วิ่งไปก็หันไปมองไปนะคะแล้วก็เห็นลูกเนี่ย เที่ วิ่งออกมาตามมาด้วยเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าในขณะนั้นเปลวเพลิงนะคะที่คุณถนอมจิตมองเห็นเนี่ยมันสูงแล้วก็แยกออกเป็นสองแฉกมีเสียงแล้วก็มีเสียงฟู่ที่เป็นเสียงก๊าซรั่วเนี่ยตลอดเวลาน่ากลัวมากๆค่ะมองไปทางตึกสูงสามชั้นที่กำลังก่อสร้างไฟสูงกว่าตึกแต่ว่าไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะถ้าได้กลิ่นก็คงแจ้งความกับตำรวจแล้วแต่ในขณะนั้นก่อนเกิดเหตุไม่มีใครได้กลิ่นเลยนะคะแน่นอนก๊าซธรรมชาติที่ยังไม่ได้ถูกบรรจุลงถังเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีกลิ่นนะคะกลิ่นแก๊สที่เราเปิดไว้แล้วเราได้กลิ่นตาม ในบ้านเรือนของเราเพราะเขาใส่กลิ่นเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าเออเราปิดวาล์วไม่สนิทมีแก๊สรั่วรั่วอยู่นั่นเองแต่แก๊สที่ ขุดอยู่หรือยังไม่ได้ถูกบรรจุนะคะก็ยังจะไม่มีการเติมกลิ่นดังนั้นก็จะไม่มีใครได้กลิ่นกับ แก๊สที่กำลังรั่วกำลังรั่วไหลอยู่นั่นเองค่ะ อีกครอบครัวหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะนั่นก็คือคุณชวนคุณสุรชัยคุณพยอมซึ่งเป็นครอบครัวที่ เอ่อได้รับผลกระทบครอบครัวสิงโตนะคะ เป็นชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นโดยคุณชวนสิงโตเนี่ยเล่าว่าในขณะเกิดเหตุนั้นตนตกใจมาก นึกว่าจะตายแล้วนะคะก็ไหว้พระสวดมนต์ขอพรหลวงพ่อโสธรว่าให้ช่วยด้วยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้ารอดไปได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าบนบานศาลกล่าวว่าจะทำบุญเลย รวมไปถึง ก็มีคนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสร้างความเสียหายให้กับครอบครัวบ้านเรือนที่ได้รับเพลิงไหม้แล้วก็บางคนก็บอกว่าต่อให้ เอ่อได้รับเงินเยียวยา ห้าแสนห้าล้านบาทอย่างไรนะคะก็ไม่คุ้มกับเงินที่ได้มาเพราะว่า สุดท้ายแล้วนะคะมันก็เกิดความสูญเสียทั้งทางด้านจิตใจและทรัพย์สินรวมไปถึงบ้านเรือนผู้คนนะคะก็ได้รับผลกระทบนั่นเองนะคะนี่ก็คือเหตุการณ์เลวร้ายอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ก๊าซรั่วของปตท.ที่สร้าง ความระเบิดไฟสูงกว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงซะอีกนะคะแต่ส่วนหนึ่งก็คืออย่างไรก็ตามถึงแม้ทางบริษัทจะมีการยืนยันว่าระบบความปลอดภัยการทำนุบำรุงรักษา ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลแต่เหตุเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้นะคะอย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนก็ต้องมีความพร้อมแล้วก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆอยู่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้อย่างไรก็ตามกลับมารับฟัง episode ถัดไปได้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นเหตุการณ์ระเบิดหรือเหตุการณ์ไฟไหม้กับโรงงานในพื้นที่ไหนอีกนั้นก็ติดตามรับฟังกันในวันพรุ่งนี้ทาง ออนไลน์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ